วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า
ถูก vs แพง
ถูก vs แพง ไข่ดาวไม่สุกไหม
อ๋อ
ไข่ดาวไม่สุก
หวังว่าจะไม่มาเป็นไข่
ดาว สุก
ไข่ดาวสุก
เอ้า คุณกินขว้างไปหรือเปล่า
เออ
นี่ครับ
นี่โอ้โห
อื
คำใหญ่ไปเลยคำโตเอาเอาเข้าไป
มโอ้โห อืมเออ
คำโตๆเลยนะ
หมดแล้วค่ะ ยังไงคะ
ยังไม่ได้กิน
อ๋อ
อาจจะกลมกลมกลมกล่อม กลมกล่อมกว่าอะไรเงี้ยใช่
สวัสดีค่ะพวกเรา
พุ่งนำทาง
พุงนำทาง
ใช่วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า
ถูก vs แพง
ถูก vs แพง ร้านที่ถูกเนี่ยเราจะไปซื้อจากร้านที่เป็นร้านข้างทางนะคะ no brand ทั่วไป
ข้างทางใช่ อืม
ส่วนร้านแพงเนี่ยเดี๋ยวเราจะสั่ง
จากในใช่
Delivery เนาะในแอปจะมาดูว่าราคาที่ถูกกว่ากับราคาที่แพงกว่าเนี่ยมันต่างกันยังไง
ใช่อันไหนอร่อยอันไหนก็อร่อยกว่ากันเราต้องมาลองดูกัน
ใช่ แล้วก็รู้ไหมว่าเมนูวันนี้คืออะไร
อ
basic มาก basic
ืมผัดไทยป่ะคะ
ไม่ใช่
ต้มยำกุ้ง
basic ที่แบบ อาหารที่
อาหารไทย
เลือกไม่ได้ก็เอานี้แหละ
อืม ข้าวผัดกะเพราหมูสับ
ถูก
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มันเป็น คือเป็นอะไรที่แบบว่านึกอะไรไม่ออกก็ต้องกะเพรา
ใช่จริง
เมนูเขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิด
signature อ๋อ
อืม
สิ้นคิด
อ๋อสิ้นคิด
นั่นแหละ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามา สั่งกันดีกว่า
ใช่
จากแอป Delivery แอปหนึ่งนะคะ โอเค
เริ่มเลย
กะเพราหมูสับไข่ดาว
สุกสุก
ไข่ดาวไม่สุก สับไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่
มาดูกัน ร้านที่แพง129
อืม
บาท
ตอนนี้อยู่ในเรทราคา129 บาทที่ยังไม่รวมไข่ดาว
งั้น เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าไว้ก่อน เป็นราดข้าวแล้วก็ เผ็ดปกติ
เผ็ดปกติ
เผ็ดผิดกระตุก
ท็อปปิ้งไข่เป็ดลาวาไข่เป็ดลาเพิ่มไข่ดาวเพิ่มไข่ดาว
เผ็ดมากที่สุด
ไข่
เพิ่มไข่ดาว
ไม่ลาวาหรอ ลาวาก็ไม่ลาวาตั้งอ๋อ
อันนี้ไข่เป็ดลาวา อันนี้ก็ได้
ก็ไม่มีเรา
อ่าฮะ ไข่ดาวไม่สุกไหม
อ๋อ
ไข่ดาวไม่สุก
หวังว่าจะไม่มาเป็นไข่
ไข่ดาว สุก
ไข่ดาวสุก
เย่ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว
โอเคตอนนี้เราสั่งไปแล้วนะคะกับข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก
ใช่เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเรามาดูกันโอเค
ว่า
เย้ เฮ้ย เอ้ยวิ่งโอ้โหเจ็บนิดหน่อย สงสัยโผล่มาวับมาแรงนิดหน่อย
เออใช่
โอเคทุกคนเราก็กลับมาแล้ว เพราะว่าเราได้สั่งอาหารและอาหารได้มาส่งไปที่เรียบร้อย
ใช่แล้วอาหารไปไหนล่ะคะเนี่ย
เออไปไหนอะ
เอา
หรือต้องเรียกมาหรือเปล่า
อ๋อเราต้องเสกมาใช่ไหม
โอเคค่ะ มาได้เลยค่ะ
ว้าว
เรียบร้อย และนี่ก็คือกะเพราหมูสับไข่ดาวแบบถูกและแพงโอเคมาแกะดูว่ามันมียังไงต่างกันยังไงนะคะ
ถูกและแพง
นี่ค่ะ
นี่
นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะใช
สวยงามมาก่ น่ากินมาก
ใช่โอเค นี่ช้อน ช้อนมีไหมช้อน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
มีช้อนนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างพริกน้ำปลาก็จะประมาณนี้นะคะก็
อันนี้ก็พริกน้ำปลา ใช่
ไหนมาลองเปิดดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะข้างใน
ใช่อันนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ย
โอ้ใช่เลย ตัวนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 50 บาท
นี่ 50 บาท
ใช่ แล้วตัวนี้เท่าไหร่
144 บาท
144
ใช่ก็ต่างกัน
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเกือบ 100 อ่ะ
โอ้เยอะอยู่นะต่างกันเยอะนะเราจะมาดูว่าแล้วข้างในเนี่ยรสชาติอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะโอเค
อืม โอ
นี่อ่ะ
้
นี่ดูอ่ะยกขึ้นไหมเห็นกันชัดๆเลยนี่อ่ะ
แคปบ้านไหม
ว้าว
น่ากินมาก อ่ะแกะ
น่าสวยงาม แกะเลยปะแกะเลยเนาะ เอากินพริกเอาโอเคนะโรยหมดตอนนี้ต้องไปโรยเยอะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอาพริกหน่อย ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ตรงเนี้ยเป็นจุก
ถ้างั้นเรามาเริ่มชิมกันก่อนเอาแบบถูกก่อนเนาะโอเคมา
ใช่เอาแบบไหนก่อน ใช่ไปถูกก่อน
แบบถูกกันเลยนี่เลย
เรา
ถือว่า ได้เยอะ
เยอะ
เยอะนะ
อืม
เยอะมากดูดิเต็มกล่องอ่ะได้เต็มกล่องเลยนะ
หน้าตาใช้ได้ใช่ แล้ว ดูไข่
แล้วก็ตัวไข่ดาวเนี่ยไข่ดาวไม่สุก
ดู มีความเยิ้ม
แบบนี้เลยฟิน
สวยงาม
หมูก็ถือว่าได้เยอะ
ใช่
ไหนลองชิมซิคุณวิน
อ่ะลองเลย
ขอพริกด้วย
เราก็ต้องตักไข่ดาวจะได้แบบครบสูตรอะไรเงี้ย
ลืมไข่
นี
นี่เยิ้ม
่
โอ้
โอ้
ว้าว
มีแต่ข้าว
หมูล่ะคะ
อ้าว คุณกินขว้างไปหรือเปล่า
นี่ครับหมู
นี่นี่โอ้โห
อื
คำใหญ่ไปเลย
มโอ้โหเผื่อยันมือ
เต็มมือเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงไหนบอกมาสิ
อร่อยไข่ดาวเยอะตรง ตาม
Texture เป็นไงบ้าง
กะเพรา หมูนุ่ม
รสชาติถือว่าโอเค
เป็นหมูนุ่ม
ตอนนี้เราก็เยอะแล้ว อืม อร่อยไข่ดาวคือเยิ้ม อร่อยอ่ะ
ไหนลองบ้างนะคะ อันนี้ถือว่า คำโตเอาเอาเข้าไป
อืมเออหกหมดแล้วค่ะ
คำโตๆเลยนะมากินพร้อมกันเลย อืม
อืม
ด้วยความที่ให้เยอะล้นกล่องเลยกินเผื่อโต๊ะไปด้วยเลย เป็นไงบ้าง
เป็นจังไหนคะ
บอกเลยว่า ถือว่าโอเคเลยผ่านมีความแบบเป็นกะเพรารสชาติทั่วไปกินได้อาจจะไม่ได้ เข้มข้นขนาดนั้นแต่ถือว่าโอเคนะโดยรวมแล้วโอเคได้เยอะด้วย
ใช่
และ กะเพราแบบแพงก็ได้วาร์ปมาแล้วนะคะมา
ตอนแรกเราจำได้ว่ามันอยู่ตรงนู้น
อะไรอะไร คุณพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ตรงนี้ตั้ง
อ๋ออ๋อเพิ่งมาใช่ไหม
อย่างแรกเลย ก็คือ
ไข่
ให้ดูหมู
ไข่ถือว่าถูกต้องอยู่หมูปริมาณกับข้าวโอเคนะคะ
ไข่สวยงาม
อืม
ใช่ ต้องลองชิมรสชาติกันดูว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่
ลองเลย
อันนี้สีเข้มกว่า
อ๋อใช่เลย
ถูก
ใช
แตก่ต่างอย่างหนึ่งก็คือสีมันก็จะชัดเจนเนาะอันนี้สีจะดูเข้มกว่า
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกัน ลองชิมเลย
เป็นยังไงคะ
ยังไม่ได้กิน
อ๋ออ๋อ
นี่
โอ้
ไม่อยากกินคำโตๆนะแต่กลัวโบก
คุณ เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัน ไข่นี่แทบจะครึ่งฟองแล้วไหมคะ อือหือ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ใจเย็นดิ
อ๋อ
เคี้ยวก่อนให้เคี้ยวก่อน
ใจเย็น
อันนี้กลิ่นกะเพราชัด
อืม
สีเข้มกว่าแล้วก็อาจจะเผ็ดมากกว่านิดหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะลอง
ต้องลองนะคะต้องลอง ต้องกินคู่กับไข่ดาว
ได
แบบนี้มันจะได้แบบว่าครบสูตรอร่อยด้วยจริงๆมันสามารถตัดความเผ็ดได้นะไข่นี่ไง
้
อันนี้ไข่ดาวอาจจะเยิ้มน้อยกว่า
นี่ หนึ่งคำแบบนี้นะคะกินเข้าไปเลย
อืม
กินสองคำไข่ดาวหมดครึ่งฟอง
อันนี้แบบโอเคเลยอะ
รสชาติเข้มข้น
เห็นได้ชัดก็คือมีความเข้มข้นกว่าเผ็ดกว่า อาจจะกลมกลมกลมกล่อม กลมกล่อมกว่าอะไรเงี้ยใช่ อ่ะลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง
อืม อันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
เป็นไงเป็นไง
เข้มข้นมาก ทั้งพวกซอสอะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนเข้มข้นสุด
อืม
ใช่แค่มูลความแบบถูก
สีเข้มกว่าแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเข้มกว่า
อืม
ค่ะ
แบบถูกเนาะ
ใช่ขอแป๊บ
ปริมาณก็เท่าๆกัน
ปริมาณเนี่ยอ่ะลองเอามาเทียบกันเนาะ
เราขอเบิกตัวน้ำแป๊บนึง
ปริมาณเนี่ยก็จะมีความแบบว่าใกล้เคียงกันอยู่นะ หรือว่าอันนี้จะได้เยอะกว่าไหม ก็จริงๆก็ดูเท่ากันนะ
ใช่เท่ากัน
ใช่ ดูไปดูมาก็เท่ากันอยู่
เท่ากันแต่ว่าสีจะเห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างกันคนละเฉดเนาะ
ใช่ อันนี้ ถ้ามองดีๆทางเนี้ยจะอ่อนกว่าแต่อันนี้จะเข้มกว่า ส่วนไข่ดาวอะไรพวกเนี้ยคือเท่าๆกัน
โอเคก็วันนี้ก็ถือว่าเราได้มาทำคอนเทนต์ถูก
อิ่ม
vs แพงก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันต่างกันที่อะไรเนี่ยมันต่างไปคนละแบบเนาะ
ใช่ ใช
รส่ชาติอะไรต่างๆเงี้ยอย่างตัวแพคเกจิ้งอ่ะมันก็ต่างกันเนาะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นกระดาษช้อนแบบเนี้ยมันก็จะดีกว่า
อืม ใช่แบบ ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องพลาสติกอ่ะแล้วก็ช้อนพลาสติก
ความต่าง
ก็ไม่มีส้อมให้ก็ตามราคา
ใช่มันก็ต้นทุนอะไรต่างๆมันก็แล้วแต่คนชอบแบบใครชอบแบบไหนก็เลือกได้อย่าง
ใช่อืม ใช่
ตัวนี้ก็รู้สึกว่า รสชาติอ่อนกว่านิดนึงเนาะอันนี้เข้มกว่า
ใช่
ก็แล้วแต่คนชอบก็
ใช่
ไปลองกันได้ใครชอบแบบไหนเนี่ยก็เลือกในแบบที่ตัวเองชอบได้
ค่ะ
แบบนี้ชอบไหมวันนี้โอเคไหม
โอเคอร่อยอิ่มฟินฟิน
อร่อยเนาะก็
อืม
ถือว่าผ่านเลยก็เป็นเมนูที่แบบง่ายๆ
ใช่
เบสิกทั่วไป
อืม
แต่กินได้ตลอด
ใช่
ใช่
ตอนนี้อิ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
อิ่ม
อิ่มอะไรอิ่มน้ำ
อิ่มน้ำ หมดไปครึ่งแก้วแล้วค่ะ ตอนหน้าเราจะมาทำอะไรก็คอยติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pung Nam Tang ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
ว้า
จู๊